โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น เกม Mini World นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับใครครับผม
อยู่กับพาร้อยค่ะ
โอเค วันนี้เราอยู่กับพาลอยนะครับผมเย่วันนี้คือเราจะมาคือตอนแรกคือผมกะจะทำกระจกเติมกระจกเติมอะไรเรียบร้อยแล้วแต่คือใครดู
ตะแดนตะแดน
part ที่แล้วก็น่าจะรู้นะว่าผมเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันคล้ายๆ creeper ใน Minecraft แต่มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะเป็น creeper แน่ๆแต่ว่าตอนที่เราเล่นอ่ะเราฆ่ามันมันก็ไม่มีอะไรใช่ปะ
เออคือมันตกใจมากแล้วมันระเบิดใส่ผมอ่ะ โอเคงั้นก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมาซ่อมบ้านนะครับ ใช่ครับ
ช่องบ้าน
แล้วระหว่างซ่อม
โอเคมันก็จะเป็นหน้าที่ของพี่ดีมนะคะเราก็จะไปแล้วบ๊ายบาย
ไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยห้านาทีอีกทีนึง โอเคก็เดี๋ยวผมจะทำเตาเฮ้ยพลอยมาดูไก่ดิเฮ้ยมันน่ารักมากเลยนะมันอยู่อยู่ตรงหน้าเนี้ยมันเหมือนนาฬิกาปลุกส่วนตัวของเราอะ
โอ้ ไม่ต้องให้มันไปไหนได้ไหมอะ
ทำไมอะไม่ได้มันจะต้องหนีอยู่ดีอะ เพราะมันเจอพลอยมันก็หนีพลอยอยู่แล้วนั่นไงใช่ไหมมันหนีพลอยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมเอาหนีเฉยพี่ดีมมัน
หนีเหรอมันเป็นเค เอฟ ซี กูซะ โอเค เราจะทำเตาเผานะครับหรือเตาผิงนั่นเองที่เด็กๆเขาเรียกกันนะครับว่าไงจ๊ะ
เอ๊ะ เธอ ไม่มีอะไรหรอกจะพูดอะไรก็ลืม
สักขวาน
เจอแล้ว
โอเค ได้มันแล้ว เราก็เอาทรายมาทรายมา
เออลืมให้ทรายว่ะ
ทรายมาทรายมาลุย โอเคนะครับผม
หยุดเลยได้ปะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะเลยทุกคลิปไม่ได้
เราก็ต้องมาซ่อมอีกแล้วเหรอเนี่ยคือเราปูพื้นที่ไปตั้งแต่ part ที่สามแล้วคือต้องต้องมาปูใหม่อีกเนี่ย คือมันน่าเบื่อมากเลยนะ น่าเบื่อมากเลยเนาะ
<laughs>
โอเคพี่มีหน้าที่คือพลอยปักไฟให้หน่อย ในบ้านเราด้วยในบ้านเราหนึ่งนอกบ้านเราสองแค่นั้นแหละง่ายๆมันมีกี่อันนะ อ่ะ เตะตึกตึกตะตึกตึก ฮัลโหลทำไมเงียบ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นั่งสมาธิอยู่เหรอ
ใช่ภาวนาจิตอยู่
คือเขาพอเขาเป็นแบบว่ายังไงเขาเป็นคนที่แบบว่ารักในการ รักเรื่องธรรมะมากอ่ะผมบอกไว้ก่อน นะคือ ห้านาทีต้องนั่งสมาธินะครับ นั่นแหละครับผม
เออ
นั่นแหละครับผม
โอ้ พี่ที่หนูหลงตัดอ้อยอ่ะ
ไม่เป็นไร ประตูกู โอ้ยกูเราสงสารประตูกูจริงๆเลย โอเค กูติดคำโอเคกี่รอบแล้วเนี่ย กูเริ่มหมดแล้ว
โอเค
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ป้าบคือเราต้องมานั่งซ่อมบ้านทั้งที่มันไม่ควรที่จะ ต้องซ่อมอะเอาจริง แล้วกูก็บ่นอีกละ
แทนที่จะเอามันออกไปฆ่านอกบ้านเนาะคนได้
ก็ไม่คิดว่ามันจะระเบิดไงเธอคือเราจะจะโชว์ฟอร์มดีไงเออคือแบบ เหลี่ยมคิดว่าเหลี่ยมเหลี่ยมพี่ดีกว่ามันไง เออ
อืม
นั่นแหละแต่มันเหลี่ยมดีกว่าพี่อะ โอเคพี่อยากได้พี่อยากได้นี่กับพลอย
แต่ได้อะไรอ่ะ
ถ่านวะพี่อยากได้ถ่านอะ
โอเค
คือตอนนี้มันดึกมากเลยเว้ยทุกคนตอนนี้มันประมาณตีสี่ได้แล้วเออ
อืม
พี่เวอร์ไปปะ
ประมาณนั้นแหละ
เออเกินไป โอเคเรากำลังเผากระจกนะครับระหว่างรอเราก็น่าจะ คิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี อ๋อ
เมื่อกี้อยากได้อะไรนะ
พี่ไม่อยากได้อะไรแล้วพี่ตอนนี้พี่ต้องการไปล่าสัตว์ นะจ๊ะ เพราะตอนนี้เราต้องต้องมีอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงชีพตัวเองเฮ้ยสตรอเบอรี่ใครอะเอ้ยเชอรี่ใครอะ
หนูของหนู
อ๋อเหรอ กินไม่ได้เหรอ
จะกินเหรอ
ไม่
คนติด
เออพลอยขุดหินพี่ได้หน้าที่พลอยให้ละไปขุดหินมาซะ
นี่ไม่ ดูอะว่าหนูทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ทำอะไรอยู่จ๊ะทำอะไรอยู่จ๊ะทำอะไรอยู่จ๊ะ
หนูหาทรายให้พี่
หาทรายไม่ต้องแล้วพี่บอกไม่ต้องน้องไง
เอ้า
พี่บอกว่าให้พี่ขุดพี่พี่บอกให้พลอยขุดหินเลยเดี๋ยวพี่ไปหาอาหารมาให้หนูกินเอ๊ะมาหามาหามาให้พลอยกิน
โอเคตอนนี้หนูอะขุด ทรายได้สิบเจ็ด
ซ้ายเจ็ดโอเคสวยงั้นกลับมาเลยเธอ
จะมา
โอ้ย
กลับมานานละ
ตรงนี้สวยว่ะ
ใครหนูเหรอ
ไม่
ไม่ต้องโชว์
หินหินหินอยากเลี้ยงหมามากเลย วันนี้หมาน้อย อยากสู้กับหมานะแต่ก็ เหลี่ยมหมามันดีกว่านะ
มันน่ารักแกใช่ไหม
เหลี่ยมหมามันดีกว่านั่นแหละ ไอ้นี่มันน่าได้น่าโดนนะมึงมึงไม่สู้มึงไม่สู้ไงมึงก็เสร็จกูเฮ้ย เอาวะลองกับหมาหน่อยแล้วกันเหลี่ยมมึงเยอะนักใช่ไหม ฮะ
พี่ดีม
ฮะเหลี่ยมมึงเยอะนักใช่ไหม ฮะ
พี่ดีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิก็
อ๋อไม่มีใครสนใจ
โอ้ยกัดได้แค่นี้กัดได้แค่นี้อะไรว่าไง นี่หมา
อย่าค่ะ
อ้าว นี่เลยครับ ปานาติปาตาเวลาไม่มีสิกขาพลังปมาทิยามิ ข้อหนึ่งเขาห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสอง ข้อสองอะไร
ไม่รู้
โอ้ นี่ขนาดธรรมะชั้นเอกนะครับ อืม
<laughs> โอ้พี่ฉันตีกี่ปีแล้วพี่ดีม
โอ้โหกูตีมาสามปีกูยังไม่พูดเลย แต่ตอนนี้น่าจะโทรแล้วแหละคือเอาเอาโพยไปอ่ะเออไอ้เหี้ยบอกคนดูอีกชิบหายละเออคือเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคในการผ่านธรรมะนะครับผมอืมรู้แค่เฉพาะแบบว่าเด็กๆของดรีมคุงนะครับกับพาลอยนะครับก็คือ
เออ
คือคือยังไงนะลืมละ คือพลอยทำยังไงนะ
หนูอะหนูไม่เคยทำหนูทำทุกอย่างด้วยความจิตใจบริสุทธิ์
ไม่เคยทำบ้าเลยเขียน เขียนเขียนในกระดาษเป็นโพยอ่ะเออเขียนเขียนเขียนให้เล็กที่สุดแล้วก็แอบดูอ่ะอืม
ไม่ พี่อ่ะมันชั้นตีหนูอะชั้นเอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรยากกว่ากัน
เอก
คิดดูขนาดตียังต้องเขียนโพยคิดดู
เฮ้ยพลอยแล้วพลอยไม่เขียนเหรอแล้วตอนพลอยอยู่ตีพลอยไม่เขียนเหรอ
ครูหนูตอบหนู ไม่ตอนหนู ตอนหนูสอบตีหนูอยู่ป หกหนูไม่ได้เขียนโพย
อ้าวคือคือพี่ไม่ได้สอบเว้ยเพราะว่าตอนป หก อะพี่เรียนเอกชนเว้ย
เออแต่ก็โง่ไม่ท่องมา
เออพี่เลยไม่ได้เรียน อ๋อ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 อีสันขวาน
หนูอ่ะตอนอยู่ป หกอ่ะ หนูนั่งท่องแต่อยู่บ้าน
หลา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 
ใช่อันนี้หนูท่องจริงๆ
อูจริงหรืออ
จริงๆหนูสาบานได้
ู
แล้วก็อยู่โทมาก็สอบโทผ่านแบบไม่ต้องดูอะนะ
อู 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 อู
ไปละไม่คุยด้วยละ
โอ โอเอ
ขนลุก
ไอพวกเด็กกระโปรง โอ้ไม่ทันละ ไม่ทันดิทัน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  ทัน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 นะโอ้ยอีกนิดเดียวไปแดกแม่งแล้ว ไปแดกก็ได้ หัวร้อน
อะไร
เมื่อกี้พี่เผา
เฮ้ยหมาน่ารักมาก
คือพี่พี่เดี่ยวกับมันแล้วเมื่อกี้
โอ้ยเจ้าหมาน้อย
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวพี่เลี้ยงกับมันเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง อุ้ยอุ้ยเห่าหับพ่อกูตกใจสัตว์
หมามันหอน
เมื่อกี้มัน เสียงเหมือนกันปะ
ไม่อะ
อืม บวบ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 
โอเค
บบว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 บ โอเคเราได้มาแค่หกสิบอันเองว่ะเด็กๆมันก็
อะไร
ใช้ได้อยู่นะเนี่ยกระจกเป็นไงคือเราตกแต่งกระจกได้แล้ว โอเค ไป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 
ชี้เก่ง
ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่เอ้ยมึงเห่าทำไมวะกูตบหัวดิ้นแหละ โอเคเรียบร้อย ชั้นสองเหรอ ชั้นสองเราจะ ทำทางขึ้นแบบไหนดีอะ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอเอาอย่างงี้เหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเก๋ว่ะเฮ้ย
อะไร
นึกอะไรออกว่ะ
แล้วถ่านมันอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล
เออมันมันไม่เฟี้ยวอะ แต่มันก็ไม่เฟี้ยวนะเอ้ยเฟี้ยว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 โอเค พี่คุยคนเดียวใช่
มีอะไรกินบ้างอยู่ข้างบนอะ
เนี่ยคุยคนเดียวจริงด้วย ข้างบนมีอะไรกินบ้างเหรอมีเชอร์รี่เอ้ยไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
ตอนเนี้ยคือห้าสิบห้าแล้ว
มีเนื้อ หิวใช่เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้กินรอแป๊บ เอ่อ นี่นี่นี่
เราสามารถกินนกกระจอกเทศได้ปะ
ไม่ได้มันไม่ drop เดี๋ยวอนาคตเราจะทำห้องครัวนะครับทุกคน นี่โอเคเราจะทำบันไดด้วย ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีบันไดโอ้ยหมา หมาหอนได้สตีนเอ้ยได้น่ารักมาก เฮ้ยทำไมไม่ไม่มีบันไดเลยอะ บันไดอยู่ไหนอะ เอาบันไดต้องมีอะไรบ้างอะไม่รู้อะเอา โอ้ตอนนี้เรามีไม้กี่อันวะเนี่ยห้าสิบอันเองเหรอ เฮ้ยบันไดเอามายังไงวะ งงกันนะ
มันไม่มีไม่ใช่หรอ
มีมีบันไดพี่เคยทำได้ หรือว่ามันใช้เฉพาะแค่หินวะบันไดอะ งั้นผมไปเอา
ประมาณนั้น
ผมไปเอาจากข้างล่างก่อน
เอาหินไหม
เออพี่ขอเยอะๆเลย
หนูมีอยู่ห้าสิบอันตอนเนี้ย
คือตอนนี้พ่อหิวใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
แต่แต่ยังทนได้อยู่
มามามาพี่เหลือสิบห้าแล้วเนี่ย โอเคผมจะทำทางขึ้นอย่างนี้นะ คือแบบขึ้นแบบอืม อ๋อโอเคโอเค โอ้ขุดนานเหลือเกินโอเค งั้นผมเอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน หมามันเห่าตลอดเลยว่ะเฮ้ย คือแบบฆ่าได้ก็ฆ่าแล้วนะอืม
โอ้ย โอเคกำลังไป
โอเค part นี้ก็คงประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ part สองเนาะ แล้วเดี๋ยวเราทำอาหารก่อนแล้วค่อยปิดคลิปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำอาหารให้พาลอยผมยังไม่เคยทำอาหารให้พาลอยกินเลยนะ แม้แต่นิดเดียว ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมีทำอาหารให้พาลอยกินนะครับก็ อาจจะออกมาดีนะ อาจจะออกมาดีนะครับผม แต่พอเราต้องกินนะสัญญานะถ้าพี่ทำอะไรให้กินพอต้องกินนะเคปะ
หนูต้องท้องเสียไหมอะ
โอ้ดูดิดูดิดูพูดดิดูพูดดิดูดิดูความไว้ใจกันดิทุกคนดูความไว้ใจกันดิครับ
<laughs>
ความไว้ใจมันอยู่ไหนกันหมดแล้วตอนเนี้ย
พี่ทำอาหารไม่เป็น
นี่มึงเอาไปกินซะ มานี่มานี่พลอยมานี่เร็วเร็วเร็วไม่งั้นพี่แย่งกินหมดนะ
เฮ้ยทำไมหลอดอาหารหนูได้เก้าสิบอ่ะ
อ้าวเฉยเลย
ใช่
เร็วๆพลอยเร็วๆพี่ง่วงแล้ว
เฮ้ยพี่ทีมทางขึ้นอยู่ทางไหน
เดี๋ยวลงไปรับ โอ้ย
แหม พี่ปิดไว้อะ
ป้าเอ้ยไม่ได้ปิดเลยเลย บอกให้ติดไฟก็ไม่ติด เว้ย
เออเดี๋ยวทำแบบนึงมาละมาละเอาของมาส่ง
เดี๋ยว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  โอเคอาหารเอาไป หิวมากไหม ถ้าไม่มาก
แปดสิบห้า
แปดสิบห้างั้น อ่ะเอาไปก่อนเลยห้าอัน เอา
เข้าตัวหมด
อ่ะ
อุ้ยหมาป่าตาเขียว
เร็ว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  โอ้ดูกินดิโอเคครับ part นี้เดี๋ยวเราไปต่อกันชั้นสองที่ part ที่ห้าเนาะโอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับดรีมคุงแล้วก็พาลอยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ดีมกับพี่พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจริงครับผม
โอ้
อย่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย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 